หน้าเหลือไม่มีแมงดากับปลาแค่นั้นเองก็เลยไม่มี ข้าวไหมลูกอะไรนะปลาได้ไหมพี่
นี่ก็เป็นร้านห่อหมกย่างนะครับตรง
ยังเลยรวยสุขภาพแข็งแรง รวยแล้วรวยอีก
ตลาดสำเพ็งนะฮะ คนเพียบนะต่อคิวกัน เยอะมาก
ลูก ขอบคุณจ้ะ
เอากลับบ้านรับข้าวจ้า
ข้าวไหมลูก
ปูสองกุ้งหนึ่งไม่เอาข้าวครับ
ปูสองกุ้ง
เอาเอาห้านะจ๊ะ
สี่แถมหนึ่งห้าห่อร้อยนะพี่
กินให้หมด
สามหมดนะทำมาเจ็ดสิบบาทพอ
ห่อหมกย่างครับ
พี่น้องลูก
ตลาดสำเพ็ง
หนูร้อยหนึ่งใช่ไหมลูก
เอาเอาสามแบ่ง
เอาสองสาม พูดมันแบบก็ลืมมันแบบ แก่แล้วไงได้อย่างเงี้ยไม่มีอะไร
ไม่แก่หรอกสวย
ระวังหลัง แกมีแขนลมไม่เป็นหลบแล้วลูก แล้วมาชนแล้วมันไม่จ่ายตังค์มันก็หนีด้วย
ได้เลยนะคะ
ได้ครับ หน้าเหลือไม่มีแมงดากับปลาแค่นั้นเองไม่มีไม่มี ข้าวไหมลูกอะไรนะปลาได้ไหมพี่
นี่ก็เป็นร้านห่อหมกย่างนะครับตรง
ยังเลยรวยสุขภาพแข็งแรง รวยแล้วรวยอีก
ตลาดสำเพ็งนะฮะ
ไม่มีแมงดาแล้ว
คนเพียบนะต่อคิวกัน เยอะมาก
หนูอะไรบ้างลูก
ราดข้าวครับผม
กี่ชุดครับ
เอาชุดหนึ่ง
น้องหนึ่งชุด
เท่าไหร่
ค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยสันที คนดูแลสีสำเพ็ง
ไอ้แม็กยังมาถ่ายเลย
ค่ะ
นี่เวอร์คน
คนละครึ่งไม่มีนะใจเรารักกันถ้าลุงตู่นะใจฉันยังไม่ได้ลงเลยลุงตู่ผิดแล้ว
ไม่ได้หมดจ้า
แค่นั้นเอง ทำไม่น่ากับพาลูกระวังรถจ้าจะแจ้
ใส่ไข่ด้วยใช่ไหม
มีปูมีกุ้งมีรวม มีปลาหมึก
สี่สิบบาทจ้า
แค่นั้น โอ้ยเดี๋ยวมาเติมอีกทีทวินตี้นะ
ไอ้แม็กยังร้อง
จ้า
ไม่ยังเราเรา
เอา ปลาหมึกสองครับผมแล้วก็เป็นที่เหลือเป็น
เอา
แล้วไข่เท่าไหร่นะไข่
ไข่สี่ไข่ไปสี่ใบ ให้แต่บางผู้ชายนะ ผู้หญิงสามใบยี่ ไข่ลุงตู่
เอากี่ใบจ้า
อันนี้ให้ห้าห่อนะ
เหมือนใกล้เกินอ่ะ
ให้สี่ใบ ร้อยยี่สิบลูกอันนี้ให้ห้าห่อ สี่แถมหนึ่ง
มันเนี่ยสามสาม ให้มันสี่
ขอบคุณค่ะ ดูเลยน่ารักมากเลยตัวเองอ่ะ
ถ้าเกิดราดข้าวเท่าไหร่
ชุดละสี่สิบบาทลูก
อ๋อมันสี่สิบบาท
สี่สิบไม่มีสามอย่างนะ
อ๋อคือมีผักมีข้าว
ใช่อ่ะครบเลยที่จริงต้องห้าสิบตั้งนานแล้วแต่อยู่ได้แล้วไงลูก ไม่เดือดร้อนแล้วขอให้บาทอยู่ได้แล้ว
เป็นร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ นั่นสิแต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่สบายใจนะสามร้อยด้วยนะ
อยากขายไหนหยิบมา
ห้าห่อร้อยครับผมแล้วก็มี ไข่นะฮะสี่ใบยี่สิบบาท
ไม่อยากไปแต่สำเพ็งสักที ขายจัดยาก
หลังวัดจักรวรรดิค่ะ
ไม่ใช่รายวัด
อ๋อเปิดทุกวัน
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลยลูก
กี่โมงกี่
มาได้ไงโทรไปด่าอยู่ได้ลูกค้า
กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ขายตั้งแต่สองทุ่มถึงหกโมงเย็น
จ้ะเอาเอา พักร้อนหนึ่งนะคะ
สองทุ่มถึงหกโมงเย็นเที่ยงก็ไม่สามคืน
อันนี้ของใครไม่มีใช่ไหมพี่
มาสามคืน นะไม่มีแมงดากระเป๋า
และนี่ก็คือห่อหมกทะเลเจ๊สีสำเพ็งครับเดี๋ยวเรามาชิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ หน้าทะเลเน้นๆนะครับ อืม อร่อยมากครับ มีความหอมของ ใบตองที่เขาแบบมีกลิ่นถ่านนะใบตองไหม้มันกลิ่นชาโคหอมๆนะครับ บวกกับเครื่องเทศนะครับพริกแกงเนี่ยมีรสชาติเป็นกระชาเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ไม่เหมือนร้านอื่นผมบอกเลยว่าไม่เหมือนร้านอื่นแล้วหอมเป็นกลิ่นถ่านเนี่ยขึ้นมาที่จมูกเลยครับ เป็นกลิ่นถ่านแล้วก็เป็นกลิ่นใบตองที่เป็นเหมือนกลิ่นชาโคบวกกับ น้ำปลาพริกครับที่ผสมผสานอย่างลงตัวนะครับ บวกกับแล้วก็กินกับ ไข่ต้มที่ตัดเผ็ดด้วยนะครับทำให้รสชาตินั้นกลมกล่อมกำลังดีครับ เป็นห่อหมกย่างนะครับที่ไม่เหมือนร้านอื่นการันตีเลยครับผม อร่อยมากครับผม ไม่มีคำอื่นแล้วโออิชิ อุไม อร่อยมากเป็นรสชาติเฉพาะตัวไข่เนี่ยตัดความเผ็ดได้กำลังดีครับ น้ำปลาพริกก็รสชาติกลมกล่อมมากครับน้ำปลาพริกกับข้าวนี่ยังอร่อยเลยฮะ ลองดูครับผม เจ๊สี ห่อหมกทะเลตลาดสำเพ็งครับเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันเลยนะครับถ้าเกิดไม่เจอเจ๊สีนะครับที่ตลาดสำเพ็งก็เจ๊สีแกมีหน้าร้านอยู่ตรงข้างๆวัดนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากทานห่อหมกย่างของเจ๊สีนะครับ สามารถมาที่ตลาดสำเพ็งได้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยครับยันมืดเลยครับยันค่ำเลยครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เจอเจ๊สีที่เป็นรถเข็นนะครับก็จะสามารถไปซื้อได้ที่หน้าร้านนะครับอยู่ตรงข้างๆวัดจักรวรรดินะครับก็จะมีลูกน้องเจ๊สีนั้นย่างห่อหมกเอาไว้นะครับมีเป็นห่อหมกหน้าทะเลนะครับก็จะเป็นกุ้งนะครับปลาปลาหมึกครับแล้วก็มีไข่แมงดาไข่แมงดานี่ขายดีมากครับหมดก่อนตั้งแต่หัววันเลยนะครับสามารถไปซื้อได้ครับห่อละยี่สิบห้าบาทครับห้าห่อร้อยหรือว่าซื้อสี่แถมหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนไข่นะครับก็สามใบยี่สิบครับอันนี้เจ๊สีใจดีครับผมแถมให้ผมนะครับเป็นสี่ใบยี่สิบบาทครับผมก็ได้ซื้อนะครับทั้งหมด ห้าห่อร้อยแล้วก็ไข่ ยี่สิบ บาทนะครับ ร้อยยี่สิบ บาท อร่อยมากเลยครับ ท่านผู้ชมไปอุดหนุนที่เจ๊สีได้นะครับ ตรงข้างๆวัดจักรวรรดินะครับ หรือว่าตรงตลาดสำเพ็งนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ ถึงเที่ยงคืนได้เลยครับ บ๊ายบาย